พร้อมแล้ววันนี้ เช้านี้ก็เหมือนเดิม
ยังหลายอยู่แม่นบ่ ใกล้มื้อยัง
เขามาถามบ่ซื่อๆ บ่ บ่เขามาถามบ่
รถห้างมีด้วยบ่ มีด้วยบ่เนี่ย
เออ
เว้ยครับพี่ นี่เอาเดี๋ยว
เอามาหยัง พ่อนั่งบ่ มานั่ง
ให้ว่านอนถาม
เอาว่านอน นอนเฝ้า
นอนปลุกเสก เอ้ย นั่งปลุกเสก
เออ
มา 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 เที่ยวมาความปลุกเสกไป
กำลังจัด มันเข้าที่เข้าทาง
มือขัง
มีแต่แนวสวยๆ งามๆ
เอาซื้อมาขัง
โอ้ย อ่อนสอยทองนี่แล้ว เดี๋ยวนี้ใส่ไปสามเส้นนี่ เอาจักเส้นสอยทอง
เราใส่
หลวงพี่ คือมาไว้ไว้ตรงหัวปีแล้วก็สิปล้นเด้
เออ
รุ่นนี้บ่ย่าน ย่านแต่บ่ปล้น คันเขามา
โชคใหญ่ครับ โชคใหญ่ โชคใหญ่
ร่วมกัน
วันนี้โชคใหญ่ มาทำบุญนำกัน ทำบุญ
ปล้นเอาไปแต่แม่
ได้เงิน ได้เงินล้านพร้อม ทำบุญแล้ว
ของกลาง
คือลอตเตอรี่ เอาไปวางผลกันไหนมั่ม
ของกลางทั้งนั้น
เอาวางผล เอาตัวนี้มันเกะกะ
แทนทัน
ไผสิจองเทียน ไผสิจองวัตถุ
กัน
ของสวยๆ งามๆ แล้วจะจองลอตเตอรี่
กันนัชชา กันนัชชา
ใส่จองสร้อยทอง จัดไป แหวนทองก็มี
ใส่ทองก็มี
แหวนทอง ใส่ทองพร้อม โอ้ย เอาไปห้อยใส่รถ
สาธุ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลทุกประการ
สร้อยมุกก็มี
เทียน
นี่ไปทั้งหลังเนี่ย
200 300 400 600
อ้าว นี่แต่แนวสวยๆ งามๆ
ทอนสามก่อน มีเงินทอนหมูอย่างเบิดล่ะ หมูมันอยู่หั่น หมูมันอยู่หั่น โอ้
งานใหญ่ใกล้แล้ว ใกล้เข้ามาแล้วครับ อีกวันที่ 18 ก็ถึงแล้วครับ วันที่ 18 18 กุมภา 2567
56 เนาะ อันนี้เทียนแยกออกเลย
พุทธาภิเษก
เอาไปแล้วบอก
ฉลองหอระฆังด้วย
ตาแรกล่ะ เออ เอาลง เอาลง อันนี้ก็สิเอาลง อันนี้เบิ่งแบ่งสร้างแดง
คลิปนี้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าจะลงให้ชมใหม่
997 597 กับ 049
สวัสดีครับ
ยังมา